สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดึงข้อมูลจากหุ้นนะครับ หรือว่าข้อมูลของคริปโต หรือว่าข้อมูลของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ มาจากเว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลตัวเองตลอดเวลา โดยที่ข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะเป็นแบบ real time นะครับ ถ้าอย่างไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวในแท็บของแอปนี้นะครับ ผมจะทำเป็นทั้งหมด สาม แท็บนะครับ ก็สามารถเอาไปปรับดูได้นะครับ ใครต้องการแบบไหนก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับ แท็บแรกที่ผมจะทำเนี่ยจะเป็นแอปรายงานราคาหุ้นนะครับ ซึ่งจะอัปเดตมาโดยตรงจากฟังก์ชันที่ชื่อว่า Google Finance เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ใน description นะครับ สามารถมาดูตรงนี้เป็น reference ได้นะครับ อันแรกเนี่ยเราจะทิ้งสัญลักษณ์ของหุ้นไว้ก่อน เขาจะเรียกว่า ticker นะครับ ก็เดี๋ยวเอา ticker ที่มันดังๆ ใส่ไว้นะครับ ก็อาจจะเป็น Apple นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง Google Finance นะครับ เราจะติ๊กอันแรกนะครับ แล้วก็ใส่ attribute เป็น name นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ Google Finance นะครับ แล้วก็เลือก ticker เป็นอันแรก อันนี้ผมจะใส่เป็น price นะครับ ต่อมาจะเป็น change นะครับ ว่าเปลี่ยนแปลงไปกี่จุด แล้วก็ change percent นะครับ change percent ก็จะเป็น พี ซี ที นะสำหรับ market cap นะครับ market cap ก็จะเป็นเหมือนกับว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ภาพรวมของหุ้นเนี่ยมีตังค์เท่าไหร่นะครับ ก็คำสั่งก็จะคำสั่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีอย่างอื่นอีก มีพวก volume มีพวก trade time อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลอะไรก็ใช้คำสั่งนี้เอา ทีนี้พอผมได้ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะมาจัดรูปแบบนะครับ อ่า เราก็จะได้หุ้นตรงนี้ขึ้นมา ต่อมาเนี่ยข้อมูลตรงนี้มันอาจจะออกมาไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ให้เราเลือกที่คอลัมน์นะครับ มาที่ format แล้วก็เลือกที่ number นะครับ ในหัวข้อนี้ผมต้องการจะเพิ่มให้มันมี dollar sign ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็อาจจะใส่ dollar sign ไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็น hashtag นะครับ hashtag หนึ่ง hashtag เนี่ยก็คือตัวเลขหนึ่งหลักนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลขปกตินะครับ แล้วก็สองหลักข้างหลัง กด apply นะครับ เราก็จะได้เป็น dollar sign ไว้ข้างหน้า สำหรับกรณีที่เป็น change นี่นะครับ ผมจะปรับ format มันให้เป็นตามนี้นะครับ มาที่ custom number format เหมือนเดิมนะครับ กรณีที่เป็นบวกเนี่ย ผมจะใส่เป็นบวกนะครับ hashtag hashtag นะครับ แล้วก็ใส่เลขสองหลักนะครับ ตัวท้ายลงด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ใส่ semicolon นะครับ กรณีที่เป็นลบ ก็จะเป็นลบเหมือนเดิมนะครับ hashtag hashtag สองอัน แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ กรณีที่เป็นศูนย์นะครับ ก็จะเป็นแค่ขีดเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นกด apply นะครับ ถ้าต้องการให้ตัวอักษรเนี่ยมันเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเติมสี green เข้าไปนะครับ ตรงนี้อาจจะเติมเป็นสี red แต่ว่ามันจะขึ้นแค่ในกรณีของ Google Sheet นะครับ ถ้าเป็นใน Glide เนี่ยก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับ ส่วนในกรณีของ change percentage นะครับ ผมก็จะใช้ format เดิมแบบที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ มาที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แทนที่จะเขียนเป็นตัวศูนย์ข้างหลังเนี่ย ผมจะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์แทน กด apply นะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ผมจะเอามาหาร หนึ่งร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขนี้มา แล้วก็อาจจะเพิ่มทศนิยมเข้าไปอันนึงนะครับ จะได้เห็นเป็นทศนิยมที่เราต้องการด้วยนะครับ แล้วก็ลากขวาล่างลงมานะครับ เช่นเดียวกับ Market Cap นะครับ สามารถมาปรับ format ได้ ทุกๆเลข สาม หลักเนี่ยจะมีคอมมาหนึ่งอันใช่ไหมครับ มาที่ format ในกรณีของ Market Cap นะครับ ผมจะใส่ dollar sign ก่อน ใส่เป็น hashtag สาม สาม อันนะครับ แล้วก็เราจะบอกโปรแกรมว่าเราจะ ignore นะครับ เราจะไม่สนใจคอมมาอีก สาม ตัวนะครับ ก็ใส่ สาม ตัวนี้นะครับ ใส่คำว่า billion นะครับ ที่แปลว่าพันล้านนะครับ apply ดูนะครับ เราก็จะได้เท่านี้นะครับ ลากลงมานะครับ ก็จะได้เป็นค่าเงินในกรณีของที่มันเป็นพันล้านนะครับ อันนี้ก็คือการจัดรูปแบบของตารางหุ้นง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราทำอีก สอง อันเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะลอง import ตัวนี้เข้าไปในแอปนะครับสำหรับราคา crypto เนี่ย Google Finance เนี่ยยังไม่รองรับตัวนี้นะครับ ก็จะรองรับแค่เป็นบางตัว crypto เนี่ยจะดึงข้อมูลมาได้แค่ราคานะครับ นี่ต่างว่าสมมุติผมก๊อปราคานี้ไปผมวางปุ๊บ มันก็จะเป็นแค่ราคาขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดผมใส่ name เข้าไปเนี่ย มันก็จะ error นะครับ แสดงว่าเราจะดึงมาได้แค่ราคา ททีนี้เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการดึงราคานะครับ ด้วย Google Finance นะครับ ก็พิมพ์ บี ที ซี ยู เอส ดี ตรงนี้นะครับ อันแรกคลิกที่ บี ที ซี ยู เอส ดี แล้วก็กด enter นะครับ เราก็จะได้ราคาขึ้นมา สิ่งที่เราจะดึงได้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Ethereum นะครับ ก็จะเป็นราคาของ Bitcoin กับราคาของ Ethereum นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการที่เราจะไปดึงข้อมูลมาจากเว็บใดๆก็ตามนะครับ ถ้าเว็บนั้นอนุญาตให้เราดึงนะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลที่เราจะไปดึงเนี่ยจะเป็น Live Data ที่มันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ข้อมูลที่ผมจะต้องการเนี่ยก็คือราคาของ crypto นะครับ ก็จะเป็น Bitcoin นะครับ ผมจะมาดูที่เว็บ Coinmarketcap นะครับ เว็บอื่นเนี่ยผมลองแล้ว บางเว็บก็ได้ บางเว็บก็ไม่ได้นะครับ ข้อมูลที่ผมต้องการก็คือข้อมูลตรงนี้ ลองคลิกขวาดูนะครับ เลือก Inspect มาถึงของคุณอาจจะมีข้อมูลแค่นี้นะครับ ให้ลองเอาเมาส์ไปวางเนี่ย ตรงเนี้ยไฮไลท์ที่ตรงไหนนะครับ แสดงว่าเรากำลังเลือกข้อมูลตรงส่วนนั้นอยู่ พอผมเอาเมาส์มาวางไว้ตรงเนี้ย มันไฮไลท์หน้าจอ พอผมวางตรงนี้มันไม่ใช่ แสดงว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยคืออยู่ในนี้นะครับ ก็คลิก drop down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลองหาดูนะครับว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยอยู่ตรงส่วนไหน มันก็จะแคบลงเรื่อยๆนะครับแสดงว่าข้อมูลที่ผมต้องการเนี่ยอยู่ในตรงนี้นะครับ ก็คลิก drop down อันนี้ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอตัวเลขของมันตรงนี้นะครับ ให้เราค้างไว้ก่อน มาใส่คำสั่งนะครับ import เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ โดยที่ข้อมูลตรงส่วนแรกเนี่ย ผมจะใส่เป็น ยู อาร์ แอล ของเว็บนั้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลตรงส่วนที่สองนะครับ ผมจะใส่เป็น XPath ของข้อมูลนี้นะครับ ให้คลิกขวาที่ข้อมูลนี้ กด copy นะครับ copy full XPath แล้วก็ไป paste ในส่วนที่สองของ import เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับอพอลองกด enter ดูเนี่ย ก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมต้องการดูว่ามัน change ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้มาดูตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ไปหาตรงส่วนที่มันเป็นไฮไลท์ตรงนั้นนะครับ คลิก drop down ลงมา ตรงข้อมูลที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย คลิกขวานะครับ copy แล้วก็ copy full path เหมือนเดิมนะครับ อาจจะคลิกเลื่อนทางขวามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยผมจะเปลี่ยนข้อมูลนะครับ แล้วก็กด enter เพราะว่ามันมาจากเว็บไซต์เดียวกันอยู่แล้ว เช่นเดียวกันกับ Market Cap นะครับ หาข้อมูลของ Market Cap มา เจอตัวเลขแล้วก็คลิกขวานะครับ Copy full path แล้วก็เอามาใส่ในอันที่สองนะครับ ในกรณีของ volume ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์เดียวกันเนี่ย เราอยากจะได้ข้อมูลของ Ethereum ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ามาจากเว็บไซต์เดียวกันเนี่ย ข้อมูลหลังบ้านจะคล้ายๆกันแค่เปลี่ยน ยู อาร์ แอล นะครับ เราลองมาดูหน้าของ Ethereum ดู ก็จะเปลี่ยนไปข้อมูลข้างหลังนะครับ เปลี่ยนแค่คำว่า Bitcoin เป็น Ethereum นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้เป็น Ethereum นะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลย เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น Ethereum นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการ import ข้อมูลจาก เอ็ก เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ บางทีถ้าเราอยากได้เหรียญที่มันไม่ใช่เหรียญใหญ่มากๆ อย่าง Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ย เราจะมาใช้ Google Finance สำหรับ บี เอ็น บี ข้อมูลอาจจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเรามาดูที่ Coinmarketcap ตรงนี้ เราอยากได้ข้อมูลของ บี เอ็น บี นะครับ เรามาเปลี่ยนตรงนี้เป็น บี เอ็น บี ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเอาราคาของคริปโตเข้ามาไว้ใน spreadsheet ของเรา ซึ่งเดี๋ยวข้อมูลพวกนี้เราจะเอาไปจัดรูปแบบในแอปได้อีกนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อมูลของคนที่ติดโควิดนะครับ เราอาจจะไปหาข้อมูลที่มันอัปเดตมาให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาจากเว็บนี้นะครับ บางกอกโพสต์นะครับ ในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นชาร์ตนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู episode ก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางขวาบนนะครับ ข้อมูลที่ผมต้องการก็จะมี total case recover กับ death นะครับ Dead ครับ ส่วนตัวเลขเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ import เอ็กซ์ เอ็ม แอล อันหน้าเป็น ยู อาร์ แอล อันหลังเป็นตัวข้อมูล XPath นะครับ กด enter ไว้ก่อนนะครับ เราจะมาหาข้อมูลว่าข้อมูลตรงเนี้ยหลังบ้านมันอยู่ที่ไหนนะครับ มาที่ inspect ปกติมาเนี่ยมันอาจจะปิด dropdown ไว้แบบนี้นะครับ เราก็ต้องไล่หาดูนะครับ ตรงไหนไฮไลท์ก็คือข้อมูลอันนั้น พอเจอตัวเลขแล้วนะครับ คลิกขวา copy XPath นะครับ ใส่ไว้ในอันที่สอง ส่วนอันแรกเนี่ยใส่หน้าเว็บนะครับ คนที่หายกับคนที่เสียชีวิตเนี่ยเราก็มาหากล่องเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลเราก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลพวกเนี้ยของ stock ของคริปโตนะครับ ของโควิดเนี่ยเอาไปทำแอปกันนะครับ เดี๋ยวให้มาที่ Glide นะครับ กด New Project แล้วก็นี้ผมจะตั้งชื่อว่าเลือก Glide App นะครับ กด Continue แล้วก็เลือกข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถตั้งข้อมูลได้ตามสะดวกเลยนะ ถ้าเป็นหน้าของหุ้นเนี่ยก็อาจจะปรับข้อมูลนะครับ มา edit card ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง image ถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ ตรง title เนี่ยก็อาจจะใส่เป็นราคาเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่า detail ก็อาจจะใส่เป็น market cap ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยข้อมูล widget ในมือถือก็อาจจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เรามีข้อมูลเป็นแอปเนี่ย เราสามารถมา customize สิ่งต่างๆ ฟังก์ชันของแอปได้นะครับ ก็อาจจะทำเป็นเหมือนกับตัว stock tracker อย่างเงี้ย ตัวเองซื้อหุ้นมาเท่าไหร่ก็เอามาใส่ในแอปตัวเองก็มาตั้งค่าใน Google Sheet ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้มันคลิกแล้วเป็นหน้า display ขึ้นมานะครับ ตรง action เนี่ยเราเลือกเป็น none ก็ได้นะครับ เวลาที่เราเป็นเลือกเป็น none แล้วเนี่ย พอเราคลิกตรงนี้ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ในกรณีของ crypto เช่นกันนะครับ ผมจะตั้งเป็นแบบ cards นะครับ ในกรณีของ crypto เนี่ยไอ้ตรง change percentage เนี่ยก็อาจจะไปตั้งกันเองนะครับ แบบที่ผมทำใน stock ตอนต้นคลิปนะครับ ในกรณีของโควิดนะครับ ผมจะตั้งเป็นแบบ details นะครับ แล้วก็ผมวางแผนไว้ว่าผมจะทำเป็นชาร์ตนะครับ ผมจะทำการลบข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะเหลือไว้แค่ title นะครับ ก็ใน title เนี่ยอาจจะเลือกเป็น custom นะครับ อาจจะเขียนว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ อาจจะบอกว่ารายวัน component ที่ผมจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น chart นะครับ แล้วข้อมูล source เนี่ยผมจะเอามาจากตัวแท็บนี้นะครับ ก็เลือก labels นะครับเป็น text แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น number นะครับ หมายความว่าข้อมูลทางซ้าย จะเอามาจากตรงนี้ ข้อมูลทางขวาจะเอามาจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงตั้งแถวแปลกๆแบบนี้นะครับ ก็เลือกสีได้ตามสะดวกเลยนะครับ หรือว่าเราอาจจะทำเป็นแบบ bar chart ก็ได้นะครับ แล้วแต่ quantity ก็อาจจะเป็น text อยู่ตรงนี้ แล้วก็ quantity ก็อาจจะเป็น number ข้างบนนะครับ แต่จำนวนคนที่เสียชีวิตเนี่ยมันน้อยมากก็อาจจะไม่ไม่มีขึ้นมานะครับ ก็เลือกประเภทของตรงนี้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ส่วนเลขตรงกลางเนี่ยถ้าไม่อยากได้ก็ติ๊กตรงนี้ออกไปนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันมีข้อมูลข้างบนนะครับ ก็อาจจะเพิ่มมาเป็น basic table ก็ได้นะครับ โดยที่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมอาจจะมาตั้งแถวใหม่ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ ถ้าแก้ข้อมูลตรงนี้มากด refresh ตรงนี้นะครับ โดยที่ basic table เนี่ยผมอาจจะเอาข้อมูลนะครับมาจากตัว total case ตรงนี้มาจาก recover นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอามาจาก date ถ้าใครอยากได้แบบข้างล่างก็เอาแบบข้างล่างนะครับ ถ้าอยากได้แบบชาร์ตก็เอาแบบนี้ ถ้าอยากได้แบบตารางก็แบบนี้ก็ได้ เราอาจจะใส่ภาพไว้ตรงกลางนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่ หลังจากนั้นก็มากดเผยแพร่แอปนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่อัปเดตตัวเองตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแอปเนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลมาจากเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ ก็ปรับโทนปรับอะไรอย่างนี้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ตรง privacy นะครับให้เลือกเป็น public นะครับ หลังจากที่เราพร้อมแล้วก็มากด publish นะครับ ยู อาร์ แอล เนี่ยมาเช็คก่อนนะครับ ว่าแอปเราเป็นยังไงบ้าง หุ้นนะครับเป็นคริปโตนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ เราอาจจะใส่เล่นแร่แปรธาตุอื่นๆเข้าไปอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำแอปที่ไปดึงข้อมูลหุ้น หรือว่าไปดึงข้อมูลคริปโต หรือว่าไปดึงข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อมาไว้ในแอปนะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ